สวัสดีครับ วันนี้พบกันเช่นเคยนะครับ ที่เต็นท์โอ๋เชียงยืน วันนี้ผมจะพามาชมนะครับ Hilux Vigo Champ นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Smart Cab รถปี 2014 นะครับ เป็นตัว E นะครับ ตัวนี้ไมล์วิ่งอยู่ที่แสน นิดๆครับ รถเจ้าของเดียวนะครับ รถเจ้าของเดียวรักษาดีมาก เดี๋ยวผมพาชมภายในนะครับ ตามมาครับ โอเค ตัวนี้โทษนะครับ ตัวนี้ถ้าเป็นปี 14 แล้วเนี่ย กระจกก็มีไฟเลี้ยวในกระจกนะครับโอเคครับ ตัวนี้เป็นตัว Smart Cab แคปเปิดได้โอเคนะครับ เบื้องต้นนะครับ อยากให้สังเกตกันนะครับรถเนี่ยโอเคนะครับ ดูความสะอาดภายในก่อนนะครับ เบื้องต้นดูเบาะครับเนี่ยการใช้งานถือว่าใช้งานน้อยมาก เบาะตรงนี้ไม่ยับเลยนะครับ เนี่ยถือว่าใช้งานดี ใช้งานแบบไม่เยอะไม่ใช้งานหนักครับผมโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นสาธิตดู ตัวนี้นะครับผม รถตัวนี้คือจะมีแอร์แบ็ก2ลูกนะครับ ตัวนี้แอร์แบ็ก2ลูกมีฟังก์ชันพวงมาลัยนะครับ เอากุญแจมาสิ ไอความหมายคือโทษนะครับเนี่ยตัวเครื่องเสียงจะเป็นเครื่องเสียงแบบใหม่นะครับ ตัวนี้แอร์แบ็ก2ลูก โอเค โอเคนะครับมีกล้องบันทึกด้วยครับ ตัวนี้มีกล้องบันทึกด้วย มีกล้องบันทึก โอเคครับ เดี๋ยว โอเคนะครับผมกุญแจเจ้าของทำมาใหม่นะครับ เป็นกุญแจแบบพับเก็บได้ แล้วก็เป็นกุญแจแบบของแท้ของมันนะครับ โอเคนะครับ ผมพาดูเลขไมล์กันนิดนึง โอเคครับกล้องถ่ายดูครับ ไมล์วิ่งอยู่ที่ 117,000 กว่ากิโลนะครับ 117,000 กว่ากิโลนะครับผมโอเคครับผม รถตัวนี้จะเป็นกระจก มองข้างนี่ปรับพับเก็บได้นะครับ ปี 2014 คือสภาพรถนี่ผมพูดตรงนะครับ ผมให้ 99% เลยครับ อีกเปอร์เซ็นต์หนึ่งเหลือไว้ทำไม เหลือไว้เพราะว่ามันเป็นรถมือสองครับ สภาพดีครับคันนี้สภาพดีจริงๆเจ้าของรักษาดีมากครับรถคันนี้โอเคนะครับ เดี๋ยวผมพาดูตัวอีกโอเคนะครับแป๊บหนึ่งได้ครับ เนี่ยเดี๋ยวให้กล้องถ่ายให้ดูนะครับ เนี่ยครับถ่ายแบบอันนี้นะครับ เนี่ยพวกนี้นะครับ เนี่ยถือว่ารักษาดีจริงครับ ผมบอกเลยเนี่ยไล่มาเลยครับกล้องเนี่ยไล่มาครับไล่มาไล่มาโอเค แล้วมาเบาะแคปครับ นี่เบาะแคปนี่อันนี้โทษนะครับเบาะแคปยังไม่นั่นยังไม่ซุดยังไม่อะไรนะครับ เจ้าของห่อพลาสติกกันซีลไว้อย่างดีนะครับโอเคครับผม โอเค เดี๋ยวผมพามาชม ยางนี่ได้ยางใหม่นะครับ เป็นยาง Bridgestone นะครับ ยาง Bridgestone ปี 2023 นะครับ ตัวนี้ครับยางใหม่นะครับนี่ครับผม ถือว่าสภาพพร้อมใช้งานมาก ใครมองหาอยู่รีบติดต่อเข้ามานะครับ ที่เต็นท์โอ๋เชียงยืนนะครับ เบอร์โทร 8428359 นะครับนี่นะครับตัว E เดี๋ยวผมพาเปิดชม นี่นะครับกระบะหลังครับนี่นะครับเวลาดูเวลารุดตัวนี้ก็นี่ถือว่าเดิมครับตรงนี้เดิมสองข้างนะครับกล้องถ่ายมาเลยครับตรงนี้ ถือว่าเดิมนะครับเดี๋ยวผมพานี่ครับ รับประกันว่ารถไม่มีบรรทุกหนักไม่ใช่รถพ่อค้าแม่ค้าครับนี่ครับผมตรงนี้ไล่ไปเลยครับกล้องไล่ไปครับไล่ไปครับ นี่ครับตะกงตะเข็บไม่ผุไม่เคยปะไม่เคยแรงสิ้นนะครับ liner เดิมครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวพาฝั่งนี้ครับกล้องถ่ายให้เห็นนะครับถ่ายให้เห็นแบบ รอบตัวรถเลยครับเดินมาครับเดินมาครับเดินมาครับ ถ่ายให้เห็นตัวรถเลยครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ดูให้กล้องถ่าย ให้เห็นตัวรถก่อนนะครับโอเคครับ นี่นะครับผม ไม่วิ่ง110,000นะครับเจ้าของเดียวประกันป.1 เหลือน่าจะหมดประมาณสักเดือนมีนาเมษาครับประมาณนี้ครับ โอเคครับตัวนี้มีจมูก โอเคกล้องถ่ายให้เห็นฝากระโปรงครับ นี่คือฝากระโปรงเดิมนะครับผมฝากระโปรงเดิมของโตโยต้านะครับ โอเคแล้วทีนี้นะครับผมจะบอกเทคนิคอันนึง คือตัวนี้นะครับตัวคานนะครับเนี่ย L อยู่นะครับ L อยู่ครบไม่มีชนไม่มีจิ้มนะครับ เลขคานอยู่นะครับนี่ครับข้างขวา R ครับ R อยู่ครับนี่ครับผม เนี่ยโอเค ใครมองหาอยู่รีบติดต่อเข้ามานะครับรถคันนี้เพิ่งเอาเข้ามาใหม่นะครับ ราคา อยู่ที่ผมตั้งราคาขายอยู่ที่หน้าร้านนะครับ 325,000 บาทนะครับราคาต่อรองกันได้นะครับผมและก็ ค่างวดก็อยู่ประมาณ 5,000 ปลายถึง 6,000 ต้นนะครับขึ้นอยู่กับเครดิตกับเงินดาวน์ ถามว่าออกรถยากไหม ไม่ยากครับถ้าคุณไม่ติดเครดิตนะครับเอกสาร ไม่มีอะไรครับบัตรประชาชนทะเบียนบ้านเอกสารแสดงอาชีพแสดงรายได้แค่นั้นครับผมถ้าเครดิตดีไม่ต้องค้ำครับ อันนี้ ชัวร์ครับตรงปกแน่นอน โอเคครับ ถ้ายังไงก็รีบติดต่อเข้ามาครับที่เต็นท์โอ๋เชียงยืนคาร์เซ็นเตอร์นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ